เอานี่ยำประจอมนี่ใช่เลยตัวบัคคือผมนั่นเองนะครับ Marja แล้วเพื่อนมาแบบนี้ครับเลเวล1ผมยืนแบบจะเข้าป้อมเลยเดี๋ยวเขาต้อง flicker แน่นอนถ้าไม่ flick ก็ ตายครับก็กดหัวร้อนเลยครับ5 6 7 8 stack หัวร้อน ติดทัน ไม่ได้ ปึ๊บ นี่ผมไม่ warp นะครับยืนตีเลยแล้วก็รอ ulti นี่น่าจะตายแล้วโอเคครับผมก็ตายด้วย โอ้ my god โอเคครับตรงนี้ เอาแล้วขึ้นมาแบบนี้ถึงมี flicker ครับนายครับบอกเลยยัด ulti เรียบร้อยครับตีป้อมแตกด้วย CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ Marja นะครับมาสอนเล่นสกัดหน้าตัวจริงแล้วนะครับไมอาบี้ แม่ ยำปลาจอม ก็จะเป็นตัว buff นะครับที่เราชนกับตัวบัคตัวบัคคือผมนั่นเองนะครับ Marja แล้วเพื่อนมาแบบนี้ครับเลเวล1ผมยืนแบบจะเข้าป้อมเลยเดี๋ยวเขาต้อง flicker แน่นอนถ้าไม่ flick ก็ ตายครับ อันนี้ถ้าเขาไม่ flicker ใช่ไหม อาจจะเอาไปเล่นใน fight มังกร4นาทีนะครับแล้วเขาก็จะแก้ไปก่อนนะ ก็สำหรับเจ้าตัวของสกัด buff มาเก่งจริงครับแต่ว่าต้อง ดับเรื่องตัวละครด้วยนะครับ คือมันแพ้ตัวละครแบบ Marja อยู่ ว้าวเลย skill 2 <laughs> แล้ววันนี้นะครับจริงๆผมจะทำ content เป็น Marja สาย นักแข่งนะครับเดี๋ยวจะขึ้นตามนี้เลย rune item นะครับผมเปลี่ยนมาเป็น rune Desolate Spirit State นะครับอยากแค่วิ่งไวเฉยๆผมลองดูนะครับเปลี่ยนจากแบบดูดเลือดมาเป็นวิ่ง10เลยนะครับ ดูเลนล่างอยู่ <laughs> เพื่อที่วิ่งลงเลยครับเคน โอเคนะคอล่างโอเค ผมก็นึกว่ามีเล่นแบบว่า ตึงจัด ถึงแล้วเสียครับ แต่ว่ามันจะมีทางที่เราใช้แท่นกระโดดไปนะครับถ้าเขาเดินนะ ครับ ไล่ตรงนี้ไปเขาเก็บ วอร์ดไปได้ครับ เก็บรูนเก็บรูน กูเชื่อมเลย <laughs> กูเชื่อมใครในไฟไม่ได้กูเชื่อมตรงนี้เลย ไม่มีใครอยู่ข้างในเลยว่ะโอ้ยคีล่าเอาให้ครับแอปเปิลดากอนเป็นทางของเราครับ โอ้ไม่มีใครอยู่ข้างในเลยผมไม่กล้า warp เหมือนกัน สะบัดโอ้โหสะบัดโดนด้วย แบบนี้จะเหลืองแล้วเนี่ย แบบนี้จะเหลืองก็ได้ warp เข้ามาก่อนเนี่ย ยังรอดนะ โอเคครับจริงๆก็ตัวเรา กดเขาได้ดีถ้า หมดนะเพื่อนอันตรงติไปแล้วจริงๆกดเขาได้ดีนะครับในเลนแต่เราจะกลัวนาคอสที่มาเติมกับอาญานะ 2-3 ตัวนะครับ รวมกันไป3ตัวพูดตรงๆนะครับแต่ถ้าเขาเติม3เลนบนเลนล่างจะโดนเคจะวิ่งไปทำคาเฟนี่ทันทีครับ เลนตายเข้าบัฟแดงเลยครับ แล้วก็ให้เพื่อนไปตรงนี้ เดี๋ยวให้คีร่ากระโดดไปทำเกมครับเราก็อยู่ในเลนต่อไปแล้วกัน นาคอสขึ้นมานะครับเมื่อกี้เห็นใน minimap นะ ตรงนี้เราก็ดู Dark Slayer ไว้นะครับเพราะเราได้ Abyssal Dragon ไปแล้วเพื่อนเอาให้นะครับเมื่อกี้ ผมก็จะ save แล้วเห็นนาคอสอยู่ข้างบนนะฮะ ตี Dark วันนี้ผมไม่กะจะลานนะครับแค่แบบมาต้อเฉยๆ ต้อผู้สาวต้อเฉยๆ
I choose the path of
ต้องดู buff ฟ้าเพื่อนแล้วตอนนี้
flame.
เนี่ยมาขึ้นมาบนใช่ไหมเพื่อนเรารีบทำล่างเลยครับ <laughs> แต่ถ้าแบบล่างอยู่เยอะบนผมก็จะกดแบบว่าสกัด กดไปเลยครับ มีหัวร้อนด้วยวันนี้ ก็คือถ้าเป็นตัวที่แบบไม่ฟื้นฟ้ามากเอาหัวร้อนมาก็ดีนะครับสำหรับ Marja มันมี flicker กับหัวร้อนนี่แหละ warp ออกครับ <laughs> โอเคโอเคโอเคตรงนี้ไม่มีทำแล้วแล้วก็มาเคลียร์เลยดีกว่าอะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ถือว่าตัวเขาค่อนข้างถึกนะครับแต่ในแข่งอ่ะมีเอามาจริงๆลิตเติ้ลบอยอ่ะเอามาชนกับ Marja นะครับแต่ว่า save ในเลนแล้วไปเล่นใน fight แบบนี้ก็ถูกนะครับ ผมเคยทำมาแล้วเคยทำมาแล้ว save ในเลนแล้วไป fight ใหญ่เฟี้ยวอยู่
I will reclaim what is rightfully
ปึ๊บมาเชื่อมเลยครับเชื่อมแล้วก็กดหัวร้อนเลยครับ5 6 7 8 stack หัวร้อน ติดทัน เดี๋ยว ไอ้เชี่ยกูโดนเกียน ไอ้เชี่ยกูโดนเกมเกียน ไอ้สัตว์ไม่ตายด้วย เลือดเด้งเหรอ ช่วยเพื่อนแป๊บ ไอ้เชี่ยกูโดนเกียน ตายตายตาย เฮ้ย กูโดนเกมเกียนกูเกมกาก แป๊บเดียว2ตัวมึงให้ตายกูสักตัวเลยโอ้โหแม่งใจร้ายเกิน ในกีฬากูตายฟรีนี่ สกัดก็ไม่ตายผมกล้าจะไปเลื่อนในป้อมเว้ย มันก็ไม่ตาย มันก็เถอะเกิน ยังไม่ได้ ปึ๊บนี่ผมไม่วาร์ปนะครับยืนตีเลยแล้วก็รออัตตินี่น่าจะตายแล้วโอเคครับผมก็ตายด้วยพูด โอ้ my god เล่นบนแบบยับยับครับ โอเคนาคอสกับอาญาเล่นสวยนะมาต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นอโพคาลิป อันนี้แล้วแต่เกมนะครับแต่ถ้าเป็นตัวกดดันเลนอยู่แล้วเนี่ยผมจะขึ้นอโพคาลิปเลยแต่ว่าทรงๆ เจอ แบบ เล่นยากอ่ะผมจะขึ้นเป็นฟอสการ์ดก่อนเอามากันตัวเองก่อนนะครับพวกรองเท้าสามารถเปลี่ยนได้เป็นรองเท้าเกาะหรือรองเท้า ตีไว มีอยู่สองสามทางเลือกครับ แบบนี้คาเฟ่ด้านล่างสกัดล่างด้วยนะครับ
ถูกโจมตี
กูขออย่างเดียวนาคอสอย่ามาบ่อย กูได้คิวแล้วอย่ามาบ่อยกูจะตายแล้วกูไม่รวยเว้ย ทริกเบรกครับตรงนี้เราสามารถติดในส่วนของอโพคาลิปได้แล้วนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ขาดเงินที่3,500เรานำสกัดอยู่นะครับ offlane ผมไม่ขออะไรมากขอนำ เงินฝั่งตรงข้ามก็พอโอเคครับตรงนี้ เอาแต่ขึ้นมาแบบนี้ถึงมี flicker ก็ตายครับบอกเลยยัด ulti เรียบร้อยครับตีป้อมแตกด้วย <laughs> หัวร้อนแรงนะครับ เข้ามากันให้ดีนะถ้าเจอตัวฟื้ฟ้า มากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะฆ่ายากอยู่นะครับเจอนาคอสอะผมขี้เกียจกดหัวร้อนเลย ยกเว้นแต่จังหวัดส่วน โอเคลิลีน่าลงมารับเลนล่างแบบนี้ด้านบนกับกลางมาแล้วครับ โอเคสกัดอยู่โน่น ถ้างั้น carry กับนาคอสก็น่าจะอยู่แถวนี้นะ ไปดีกว่า เอ้านาคอสอยู่บนครับ แต่ไม่เป็นไรเราไปแป้ทีหนึ่งก็ตรงนี้ป้อมก็แตกแล้วและให้เพื่อนเล่นด้านบนไปเลยนะ ให้เพื่อนเล่นบนไปเลยครับเราก็ดูดเลือดจากคลิปนี้นิดนึง ดูสปิริต10ผมก็ว่าต่างกันนิดหน่อยนะครับดูดเลือดต่างกันนิดนึง
ป้อมเลน Dark ของเรา
แล้วก็เชื่อมตรงนี้ก็ได้แล้วก็ตีป้อมแต่ว่า ก็ดูดเลือดตรงนี้ไปนะครับ เคลียร์ มากสุด2ตัวตรงนี้ มากสุด2ตัวนะครับ แล้วก็เวทฟ้าเลย <laughs> คือตอนนี้จะเป็นของเราแล้วฟอสการ์ดมาแล้วไปเล่นเลนกลางเลยครับคราวนี้ ดันกลางขึ้น เล่นกับบน มาดู ผมเกือบตาย แต่ผมว่าเกมนี้ถ้าฝั่งตรงข้ามเริ่มเป็นโตโร่น่าจะยับอยู่นะฝั่งผมน่าจะยับอยู่นะครับ เคจะเล่นยากเลย บ้า ตายไปเพื่อน ไอ้ จะ test damage อโพคาลิปกับดาบแซด combo ครบไม่ตายฮะ สะบัดมานะตรงนี้นาคอสเข้ามารับยังไม่กด ulti แต่ยังเล่นต่อครับ อุ้ยอย่าเล่นสุดซะด้วย เกือบเหมือนกันครับลอริออนแต่ว่าโอ้โหไม่ตายอยู่ดีครับ พระวัดไหนก็ด้วยเอลซู ตอนนี้การเงินผมต่างกับ สกัดประมาณ1,000แล้วนะครับเป็นพันแล้ว สะบัดสวยเลย อันนี้มารับเพื่อน
Dark Slayer ออกมาแล้ว
เรียกรวมกลุ่มเลยครับมารับเพื่อนทัน
Your tower has been destroyed.
ต่อมาก็จะเป็นฟอสการ์ดครับตามสูตรเลยนะ ตรงนี้อาจจะขึ้นป้อมยากหน่อย ผมแพ้โป๊กลิเลน่าครับ แม่งแรงจัด เราได้ฟอสการ์ดก่อนเดี๋ยวผมจะเล่น มาแล้วผมจะเล่นแบบ เหมือนจะโยนนะครับแต่โยนจริง คนดูว่าเอ้าอะไรของมึงวะเหมือนจะโยนแต่โยนจริง ต่อตัวข้างหน้าไปก่อนก็ได้ครับให้เพื่อนแบบ แต่เขาเคลียร์ไวอยู่เหมือนกันนะ ค่อยขึ้นใหม่อีกครั้งนะครับ ค่อยๆเล่นไป ไม่เล่นแล้วตอนนี้เราถอยแล้ว เดี๋ยวก็ตามสุดที่กูตายนะเนี่ย โอเคต่อมานะครับเราจะขึ้นเป็น ผมเห็นนักแข่งเขาขึ้นเป็นไอ้นี่กัน มงกุฎเหลืองใช่ครับมงกุฎเหลือง มงกุฎเหลืองแล้วอันสุดท้ายอ่ะมันจะเป็นคีย์ไว้เพื่อนๆจะเป็น Staff of Null เจาะถ้าเขาออกทอยมาก็เจาะเป็น Staff of Null ก็ได้ครับแต่ถ้าแบบทรงๆเวทเขาไม่ค่อยกันเยอะมากนะครับผมว่าออกเป็น Soaring Aura ไม่ก็อีกอันนึงที่เอาไว้ เราก็ถึกด้วยนะครับสำหรับ ผ้าคลุมเขียว มีสองสามตัวเลือกนะครับสำหรับการเจาะแต่ดูตัวละครแล้ว
My vengeance
ไม่ออกเวทกันสักคนเลยครับกันเวท
and complete.
คุมเขียวก็ได้ครับ อันที่สามจะเป็นตัวเลือกแล้วว่าเราจะออกเจาะแบบไหนดี
Oh my.
หาการเงินไปเลยครับ ก็รอขึ้นบ้านเหมือนเดิม ทิ้ง skill หนึ่งไว้ข้างในแล้วเราจะ warp เข้าไปก็ได้ปั๊บ ตายหนึ่งรับกูด้วยรับกูด้วย จริงเราได้คาเฟนี่ด้วยนะถ้าเพื่อนเล่นสุดกว่านี้นะครับ แต่เล่น safe ปดีแหละ เดี๋ยวแม่งตาย โอ้โหเรียบร้อย เชื่อมไปโดนอย่างนี้เหลืองครับ เชื่อมไปโดนอย่างนี้ไม่มีอะไรทำเลยนะครับ 3-4 stack ตีป้อมได้ครับ โอเคเหลือแค่เลาะตรงกลางกับล่างออกแต่จริงๆก็ ถ้าจะเล่น safe safe เลยไปเอา Dark Slayer แล้วให้เพื่อนปล่อยล่างตรงกลางเราตีแตกเองได้นะครับ ไม่ warp นะ เจ็บอยู่นะครับโดนโป๊กับโดนนาคอสที่เขาเจ็บแล้ว damage เขาแรง damage เขาแรง เดียเดียมาแล้วครับผมอันสุดท้ายที่ผมจะเลือกนะฮะ โหเงินสกัด 5,000 ผม 9,000 แล้วอะไม่ห่างกันแบบ เท่าไหร่วะกูตกเลขอะ <laughs> ผ้าคลุมเขียวครับเอาผ้าคลุมเขียวพอ ไม่ค่อยขึ้นกันเวทกันเลยก็เน้นใส่ damage อย่างเดียวนะ อันนี้เพื่อนน่าจะรอนะครับรอเพื่อนเกิดแล้วก็ปล่อย Dark Slayer นะผมว่า ป่าถือ Dark Slayer อยู่นะครับ ปล่อยล่างอ่ะแล้วก็เล่นกลาง
Oh my.
แต่ว่าทำ3เลนไว้ก่อนนะครับอย่างน้อยต้องทำ3เลนเอาเล่น <laughs> เรียกกลางว่ะเอาแบบเอาแตกชัวร์ โอ้ยนี้สบายแล้ว <laughs> ยี่สบายแล้วคือ ล่างเล่นได้ถ้าสกัดโอ้ตายอย่างงี้ เอาป้อมให้ครับตรงนี้ มาเหลือ2คน ที่เหลือกูเองเก็บงาน คนก่อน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 คือหลบหลบหัวร้อน จีครับจีเลย นี่เป็นในแข่งต้องคนก่อนนะครับคอกันแบบคนก่อนคนก่อนคนก่อน โอเคครับประมาณนี้สำหรับ Marja เซตของนักแข่งที่เขาเลือกใช้กันนะครับจะเป็นฟอสการ์ดคู่กับเดียเดมแล้วก็เป็นพวกอโพคาลิปที่ทำให้ตัวเขาแรงขึ้นแล้วก็ถึกขึ้นนิดนึงนิดหน่อยนะแล้วเรื่องเจาะเกาะสามารถขึ้นตามสูตรได้เลยเจอการเวทเยอะออกสตาร์บันูเจอนู่นเจอนี่นะครับตามนี้เลยนะครับผมก็ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสวัสดีครับและมีอีกอย่างหนึ่งผมแบบกูโคตรเกลียดอะ RoV คือเที่ยงคืนมึงอัปเดตอะไรวะแล้วกู-9อะ กู-9จริงเพื่อนเดี๋ยวผมพาไปดูประวัติเลยผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะไม่ได้เกรียนเลยนะครับ ไอ้เจ้ากู-9ผมต้องไปแก้แบบหนึ่งตาก่อนอะที่เหลือกูไม่ได้ทำไปเลย มึงอัปเดตมาแล้วกู-9เหมือนเจอห้องแล้วปุ๊บกูเด้งอะเหมือนมีคนล็อกซ้อนอะกู-9เพื่อนไอ้เวน